สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับรถเวทีก็เอามาจอดเสร็จแล้วครับผม ของลงหมดแล้ว บรรยากาศหลังห้างครับ
มีเขาเลย
โอ้ตาแซ่บเลยพ่อ
เออแซ่บบ่แซ่บจักว่าเสียเดียวเลยบ่ได้
แล้วมาใหม่อยู่เขาไปซื้อกันแล้วมา ตัวนั้นมา
กินส้มตำด้วยครับเด้อ อาชีพหลักเอออาหารหลัก ฮะ นะ
หากระท่องผู้แล้ว หากระท่องหาครูวันก็หากระท่อง
ไปลอยเป็นหมู่ข่อยแน่เลย ไปลอยกระทงเป็นหมู่ข่อยแน่
หึ
ตัวเดียวนี่
ไม่พูดละ มันว่าร้อยกระทงผู้เดียวบ่ตายดอกสั้นคันมาคันมาร้อยกระทงขังงูจงอางอ่ะ มันวะ เป็นของเพิ่นว่าบ่
เหรอ
ครับเวที มันนี่ทำการแสดงอยู่ บ้านน้อง สระน้ำหนองกระดีนะครับผม อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ สระน้ำหนองกระดี นะครับผม อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผม สำหรับหลายคนที่เอ่อ บ่รู้สถานที่ครับหรือว่าที่ว่าผมบ่แจ้งนะครับ สระน้ำหนองกระดีนะครับผม อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผมมื้อนี้นะครับ ที่ว่าผมบ่แจ้งดิ แจ้งสู่คลิปด้วยครับ
โอเป็นสี่สปอนเซอร์ยังอยู่น้ำเขา
เอา
เอาเนี่ยวุฒิไปถามมันด้วย
เรากำลังเห็ดสระน้ำหนองกระดีครับเอ้าแมน เรากำลังเห็ดตำสมครับ สระน้ำหนองกระดีอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผม ที่ก็ประมาณนี้ครับ สุดยอดครับทีมงาน ไปใส่เลยพ่อ บู๊ย
ยังไงเราใจ
เราใจเราใจ สำนีก็อิ่มแล้ว
เว้ย ตอนนี้กินของเบียร์เขาอะ
ไป ไปเลย
โอ้ยมันสิแยกมาอย่างนี้เลย
ซุ้มแขกบ่มีเกือบเนี่ย
เรื่องแขกก็ไม่เกี่ยว
ครับย่างไหมพี่ย่างกินเพียพี่น้อง
ส่วนมีสุขเดี๋ยวนี้
อยู่เกือบเกือบเกือบขาดขาดนี่ละ
ทั้งยืน เปรียบดวงใจสุข
อารมณ์ดีนะพ่อมันน่ะ อารมณ์ดีแท้
ใกล้สิเศร้าไข่เลยเด้
เบิ่ง
ใกล้สิได้เมียบ้านแล้ว
อือหือ
บ่เกิดวันที่ยี่สิบสาม
แม่น แม่นครับพี่น้องมื้อนี้มีรำวงย้อนยุคปะทะหมอลำครับผม
เป็นสี่บ่มื้อนี้
ฟรีไหมครับวันนี้
ให้ซิมเน็บยาง
ฟรีไหมครับวันนี้
ฮะ
ฟรีป่ะครับ
เก็บบัตร
เก็บบัตร
เก็บบัตรนะครับ
มาใช้คนตำหู
อ๋อเห็นได้กินหลังเวทีเด้ ฝีมือเชฟบอยเพิ่นว่าแซ่บหลายท่านว่าอยากซิมมึงนะ
อ๋อมึง
น้ำตาล
ได้บ่
มะขามเปียกเลย
เดี๋ยวผมซิมด้วย ไอ้
ลองขาดจ้างขาดหวาน
อืม
เออไปชิมเส้นเปล่า
โอ้จางแฮะ <laughs> ตำไหม ผมซิม จางกันแล้วปลาแดกซะแล้วอีกอ่ะอืม
ทำไมหมายถึงในที่นี่ออก
หวานก็นี่ดิหวานอ่ะ
พอพอ
เอาบอกอันนี้บักขามเปียกตัวไหนครับพี่
ง่ายๆนี่ใช่ใช่ไหม
เผ็ดได้ได้ติเผ็ดอ่ะ
เป็นแห้ง
เดี๋ยวผมชิมมึง
ลอง
ไปรายการมา ซิมได้เนี่ย
ขาดบ่
ซิมได้ครับพี่น้อง
ขาดยังวะ มันหวาน
อืม
นิดนึง
ปลาแดก อืม
โอ้
มาลองชิมหน่อยพอดีละ
ลองชิมแล้ว
อืม ลองชิมอีกไปกินง่ายเนี่ย
มันแล้วดอก
แซ่บแล้ว ด้านหลังเสร็จแล้วพี่น้อง กำลังดื่มนี่ไปให้กัน สุดยอดเลยครับทีมงานเขามีแต่วัยรุ่นเนี่ย
สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นรูปแบบของป่าหิมพานต์ ไม่รู้มีนางกินอะไรหรือเปล่านะ
ไป
แบบป่าหิมพานต์นะครับ
อยู่นี่
สำหรับ
มันนอนนอนหลับเลย
ลอยกระทงแล้วเราไม่อนุญาตให้ใครลงไป เก็บ สตางค์ บนกระทงนะครับไม่ไม่ไม่อนุญาตนะครับเรามีเจ้าหน้าที่คอยคอยดูแลอยู่นะครับ
อ๋อ
เพราะเราเราเกรงว่าจะเกิดอันตรายแล้วมันจะเสียชื่อเสียงเรานะครับเราต้องต้องการไว้ก่อนนะสำหรับ
รับหน้างาน
ท่านที่จะ ประสงค์จะลอยคอเก็บสตางค์
สระน้ำบ้านหนองกระดีอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผมย้ำอีกทีนึงสระน้ำบ้านหนองกระดี อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผม สถานที่ทำการแสดงมื่อนี้นะครับ กว้างขวาง
ของลงเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ท่านนำรถยนต์ไปจอดที่ด้านหน้าทางสำนักงานเทศบาลตำบลเขาพระยาดันธงทางทิศตะวันตกของสระน้ำนะครับ
กว้างครับพี่น้องยอมรับเลยกว้างครับอี ตอนนี้ครับเวลาสี่โมงครึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ครับพามาชมบรรยากาศ เศร้าๆนะครับทีมงานพากันเฮ็ดหยังกินนะครับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องเพียงแค่นี้ครับขอกราบสวัสดีครับ